และรอบนี้นะคะทาง Samsung เขาก็ได้ให้มาตรฐานการกันน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ แปด สามารถลงน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร หก ข้อเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี มือถือจอพับที่ต้องมอบมงให้เพราะว่าใช้งานได้ครอบคลุม สวัสดีค่ะ ฟิล mxphone ค่ะ และหลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการรีวิวเจ้า Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี กันไปแล้ว และรอบนี้นะคะก็มาถึงเจ้า Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้ SmartPhone จอพับนะคะ ที่เพิ่มมาตรฐานสูงขึ้นไปอีก แน่นอนว่าถ้าคาแรคเตอร์ของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้เนี่ย มีความสนุกสนาน มีความเป็นไลฟ์สไตล์ แน่นอนว่า Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ก็จะต้องดูมีความเป็นผู้ใหญ่และโตขึ้นจริงจังมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือ หก ข้อเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ที่รู้แล้วจะรักเลย หน้าจอใหญ่ใช้ง่ายทำงานก็ได้บันเทิงก็ดี Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้นะคะ เขาสามารถพับหน้าจอได้และแยกออกมาได้ถึง สาม ส่วน และหน้าจอส่วนด้านนอกนะคะ แบ่งออกเป็นหน้าจอด้านหน้านะคะ ขนาด หกจุดสอง นิ้วที่มีความละเอียด แปดร้อยสามสิบสอง คูณ สองพันสองร้อยหกสิบแปด พิกเซล ส่วนหน้าจอด้านใน สอง หน้าจอนะคะ เมื่อเรากางออกมาเนี่ยก็จะมีขนาด เจ็ดจุดหก นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คูณ สองพันสองร้อยแปด พิกเซลและในเรื่องของความคงทนเวลาเรากางจอออกมาใช้นะคะ ก็คือจะแข็งแรงมาก โดยที่เราเนี่ยต้องใช้แรงในระดับหนึ่งเลยในการเปิดฝาหรือว่ากางเครื่องออก และหน้าจอนะคะ เขาก็ได้ใช้หน้าจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ค่ะ ที่สามารถรองรับการแสดงผลสีได้ถึง ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี และมีอัตรา refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และที่ต่างในรอบนี้นะคะ จะเป็นการออกแบบภายในซะมากกว่าค่ะ เนื่องจากครั้งก่อนเนี่ยเขาได้ใช้หน้าจอที่เป็น หนึ่ง ชิ้นส่วนใช่ไหมคะ เราก็อาจจะกังวลในการใช้งานระยะยาวว่ามันจะคงทนไหม สามารถใช้นานไหม แต่ในรอบนี้เขาได้เปลี่ยนมาใช้การแยกชิ้นส่วนถึง สอง ส่วนค่ะ ทำให้การใช้งานของเราในระยะยาวเนี่ยคงทนมากยิ่งขึ้น และก็มั่นใจได้เลยว่าสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ไม่พังง่ายแน่นอน และที่ว้าวเลยนะคะก็คือการออกแบบกล้องหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาได้ออกแบบโดยการที่ซ่อนกล้องไว้ใต้หน้าจอค่ะ จะไม่มีการเจาะรูทำให้เราเนี่ยรับชมความบันเทิงเล่นเกม หรือว่าดูหนังต่างๆเนี่ยก็ไม่เกะกะสายตาค่ะ เพราะว่าเขาได้ออกแบบไว้ที่ใต้หน้าจอนั่นเอง และในแง่ของความคงทนนะคะ เขาก็ได้ให้กระจกรุ่น Gorilla Glass Victus มาค่ะ นี่แทบจะไม่ใช่โทรศัพท์ นี่แทบจะเป็นแท็บเล็ตแล้ว และการใช้งานต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้มากถึง สี่ หน้าจอ เดี๋ยวเราจะไปรับชมการใช้งานกันค่ะ โดยหากใครที่ต้องการจะเปิดใช้งานโหมด Flex Mode นะคะ เราเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่ตั้งค่า หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาแล้วเลือกเข้าไปที่การตั้งค่าคุณสมบัติขั้นสูง จากนั้นเลือกไปที่ Labs โดยตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกอนุญาตให้แอปทั้งหมดเนี่ยเปิดในมุมมอง Pop Up หรือว่าหน้าจอแยก รวมทั้งแอปที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรูปแบบเหล่านี้ได้ด้วย และหากใครที่ต้องการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่หมุนแอปอัตโนมัติ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าแบบปรับสัดส่วนแอป ซึ่งเมื่อเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะคะ ทุกแอปเนี่ยเราก็จะสามารถปรับการตั้งค่าอัตราส่วนได้อย่างเช่น Facebook ตรงนี้นี่ก็จะมีอัตราส่วนแบบเต็มหน้าจอ สิบหกต่อเก้า สี่ต่อสาม และหากต้องการปรับตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่แผงโหมด Flex โดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตั้งค่าแอปต่างๆ ให้อนุญาตใช้งานโหมด Flex ได้ค่ะ และในการใช้งานฟีเจอร์ Multi Window นะคะ ในขณะที่เราทำงานอยู่เนี่ย เราก็สามารถลากภาพลงในแอป Note ที่เปิดไว้ในอีกจอได้ โดยเปิดการใช้งาน สอง แอปไว้แล้วลากลงได้เลย แต่จะใช้ได้เฉพาะ Samsung Internet เท่านั้นนะคะ ฟิลได้ลองใช้กับ Chrome หรือว่า Google Doc แล้วเนี่ยจะยังใช้งานไม่ได้นะคะ ถ้าให้ชัวร์ๆเนี่ยต้องใช้ของ Samsung และในขณะที่ทำงานอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วย S Pen หรือว่าจะเป็นการใช้มือจดโน้ตเนี่ย ถ้าสไลด์แถบด้านข้างออกมาก็จะเห็นแอปได้อีกเยอะแยะ โดยเราเนี่ยสามารถจิ้มด้านข้างแล้วลากลงมาวาง ก็จะสามารถเพิ่มแอปให้ใช้งานร่วมกันได้ และเรายังสามารถแตะแถบด้านบนเพื่อเลือกให้มันใช้งานแบบเต็มจอได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขนาดหรือว่าการใช้งานแบบหน้าต่างลอย แล้วถ้าหากเราต้องการที่จะเซฟหน้าเมนูการใช้งานหลายๆแอปไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยการแตะแถบตรงกลางแล้วก็ทำการเซฟ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานหน้าจอหลากหลายแอปให้ไปเซฟอยู่ในแถบด้านข้างเพื่อสะดวกต่อการใช้งานครั้งต่อไปได้ค่ะ ส่วนในการใช้งานในขณะที่ประชุมอยู่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้จอบนประชุม จอล่างดูหนัง หรือว่าจอข้างๆจดโน้ตได้ และยังสามารถปรับขนาดเลื่อนขนาดจอได้ และที่พิเศษนะคะ เมื่อเราเปิดสมุดโน้ตเนี่ยเราก็ยังสามารถปรับความจางของหน้าจอแอปนี้ได้อีกด้วยนะ และในส่วนของกล้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยสะดวกต่อการใช้งาน เป็นอิสระในการใช้งานมากขึ้น ในขณะที่เราตั้งกล้องเนี่ยเราสามารถจะลุกไปทำอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ time lapse ที่ตั้งกล้องทิ้งไว้ หรือว่าตั้งกล้องถ่ายอะไรนานๆ ก็หมดห่วงได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็เหมือนมีขาตั้งกล้องไว้ในตัว เพราะว่ามาพร้อมโหมด Flex Mode นั่นเองค่ะ และสิ่งที่แตกต่างกันของ Samsung Galaxy Z Flip สาม และ Samsung Galaxy Z Fold สาม ตัวนี้นะคะ ก็คือตัว Z Flip สาม เนี่ยจะมีกล้องอยู่ สอง เลนส์ ส่วนตัว Z Fold สาม เนี่ยจะมีกล้องอยู่ สาม เลนส์ และสิ่งที่เหมือนกันเลยนั่นก็คือเลนส์หลักกับเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide ค่ะ ที่จะเป็นกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง ซึ่งการถ่ายภาพของ Samsung Galaxy Z Fold สาม นะคะ เราก็ยังสามารถเปิดจอด้านนอก เพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นตัวเองได้จากจอด้านนอกด้วย พูดถึงเรื่องกล้องแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพที่ได้จากกล้อง Samsung Galaxy Z Fold สาม กันค่ะ ภาพจากกล้องหลังนะคะ ให้ภาพออกมาที่มีสีสันใกล้เคียงกับสีจริง หรือจะถ่ายย้อนแสงก็ยังมองเห็นรายละเอียดภาพ ส่วนการถ่ายภาพบุคคลนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย การตัดขอบเบลอเป็นธรรมชาติ สีผิวสวยงาม ขุมพลังและการเชื่อมต่อที่เหนือไปอีกขั้น และใครที่จำได้นะคะ Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้าจี รุ่นก่อนเนี่ยก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี เหมือนกัน แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยจะให้รุ่นใหม่ย่ำอยู่กับที่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งรอบนี้เขาได้ใช้ชิปประมวลผลที่ต่างกันค่ะ ซึ่ง Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้าจี รุ่นก่อนเนี่ยได้ใช้ชิปประมวลผลแบบ Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Plus และ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้าจี นะคะ เขาได้ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ชิป ห้า นาโนเมตรที่ทรงพลังค่ะ แน่ล่ะว่าด้วยความที่หน้าจอมันใหญ่อะนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานแบบ Multi Window ได้ใช้งานได้มากถึง สี่ หน้าจอเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเขียนงานก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ และตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้แรมมาถึง สิบสอง กิกค่ะ และสามารถเลือกความจุได้ถึง สอง ทางนะคะ นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก มือถือฝาพับกันน้ำรุ่นแรกที่ร่วมกับ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้าจี และรอบนี้นะคะทาง Samsung เขาก็ได้ให้มาตรฐานการกันน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ แปด สามารถลงน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือเขาไม่ได้ใส่การกันฝุ่นมาให้นะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยที่เราเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำอย่างเช่น น้ำสาดหรือว่ากันฝนกันเหงื่อนั่นเอง Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี สามารถใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ได้แล้ว และ SmartPhone ที่สามารถใช้งานร่วมกับปากกาที่ทาง Samsung เขาผลิตออกมานะคะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Note Series นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าทาง Samsung เนี่ยได้สามารถสร้างความแตกต่างในการใช้งานปากกา S Pen บน SmartPhone ได้ดีที่สุด ปากกา S Pen นะคะ ช่วงหลังเนี้ยเขาก็ได้พัฒนาได้ยอดเยี่ยมค่ะ มีความหน่วงเนี่ยต่ำ สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งรองรับ Air Action เพราะว่ามีแบตเตอรี่ในตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้เนี่ยจึงเป็นการผสานนวัตกรรมกับปากกา S Pen ที่ยอดเยี่ยมค่ะ เข้ากับนวัตกรรมใหม่อย่างหน้าจอพับ ที่เข้ากันเป็นครั้งแรกต้องยอมรับได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆกับมือถือจอพับรุ่นนี้ ราคาเปิดตัวไม่แพงอย่างที่คิด Samsung Galaxy Z Fold สอง ห้า จี รุ่นก่อนนะคะ เขาเปิดตัวมาในราคาที่สูงค่ะ เปิดตัวมาในราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งรอบนี้นะคะ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวมาในราคาที่ต่ำลง เปิดตัวมาในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สีที่มีวางจำหน่ายนะคะ ก็จะมีด้วยกัน สาม สี นั่นก็คือสี Phantom Black สี Phantom Green และสี Phantom Silver นั่นเองค่ะ และมาถึงในตรงนี้นะคะ ก็ทุกคนอย่าลืมว่าเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากยิ่งขึ้น และทาง Samsung นะคะเขาก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเอื้อมถึง SmartPhone ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใกล้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยพัฒนาไปไกล และ Samsung ก็ได้ออกแบบมาให้แข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการรีวิว Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็น SmartPhone จอพับที่ขึ้นแท่นก้าวไปไกลในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับปากกา S Pen หรือว่าการรับชมความบันเทิงต่างๆ ที่ไม่มีรูกล้องหน้ามากวนใจทำให้ใช้งานได้อย่างสบายตา แล้วก็รับชมต่างๆเนี่ยได้เต็มตาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบฟิลก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ mxphone ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า Twitter และเว็บไซต์ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ